อืมวันนี้ไปกินข้าวนะครับ เช้านี้ที่ ป่องพันกุ้งเผา อยุธยานะฮะ แดงวันด้วยสองสาว ป่องพัน เป็นร้านดังเลยนะครับเจเจฟอร์มี แล้วก็พ่อ เดี๋ยวรอ ปูนะ โอ้โหสวยมากเลย เรียกขี่ช้างน่ารักมาก โอ้โหใส่ชุด
เครื่องทองอยุธยาค่ะ
ค่ะ อือหือไปเลยครับไปดู เออนิทรรศการ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา เราจะเข้าไปดูนะครับ
เขาเรียกเข็ม ตกเข็มตกเข็ม
วัฒนธรรมค่ะ ช่วงนี้เราจะมีการแสดงโขนด้วยนะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมเริ่มวันแรกวันที่เจ็ดเขาจะไปออกกัน
ศูนย์วัฒนธรรมตรงไหน
ใช่ ที่ที่กรุงเทพมหานครเลยค่ะ
อ๋อกรุงเทพ
อ๋อศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ ใช่ค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์โขนของอยุธยานะครับ นี้อยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิม คือน้องฟาร์มเมอร์ น้องฟอร์มี ดูยักษ์ครับ สวยมากเลยครับ อลังการงานสร้าง เจ๋งมากครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองดูครับ น่าทึ่งมาก อัศจรรย์ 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 นี่เป็นบัลลังก์ครับ ของอสูรนะฮะ ดูยักษ์ ที่เล่น รำกันนะครับ เป็นฉากนะฮะ สวยมากครับ ฟอร์มีชอบไหม ฟอร์มีครับ นำเสนอหน่อย นี่คือที่ไหนคะ อ่ะ นำเสนอหน่อยค่ะ พิธีกร อ่ะ เดินนำหน่อยค่ะ ตรงไหนบ้างคะ สวย ตรงไหนสวยคะ เชิญดูหน่อยค่ะ ฉากพิธีนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ไป เดินดูอีกค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูอีกค่ะ
อ่า โอ้โห หนุมานใหญ่
แต่พาเจ๊บอกว่า
ฉากทุกฉากต้องยกมาไว้ที่นี่นะฮะ พิพิธภัณฑ์นะครับ อยุธยานะครับ ให้ทุกคน ได้มานะฮะ สวยที่สุดในโลก ไปมาครั้งแรกนะฮะ
ลมเย็นจ้ะ
เย็นมาก
เออ
ที่จะเป็นไงคะ
ลมเย็น
ขี่ลง อ่าย่างค่ะ
น้ำตื่น
ก่อนกลับฮะ